แล้วก็ session นี้นะครับกับ session ถัดไปนะฮะจะพูดถึงเรื่อง Translator is a Language Ambassador นะฮะนักแปลคือนักการทูตแห่งภาษานะครับสำหรับ session แรกนะฮะวันนี้เราจะมาทางฝั่งตะวันตกก่อนนะฮะก็จะร่วมเสวนาโดยนะครับอาจารย์วัลยาวิวัฒน์ศรนะครับจากนักแปลภาษาฝรั่งเศสนะฮะขอผม ขออนุญาตเรียกเป็นอาจารย์หมดทั้งสอง session นะฮะเนื่องจาก เคยชินกับวัฒนธรรมญี่ปุ่นเรียกนักแปลว่าอาจารย์นะฮะอาจารย์ภาสุรีลือสกุลนะฮะภาษาสเปนนะครับแล้วก็อาจารย์ประโลมบุญรัศมีนะครับภาษาโปรตุเกส นะฮะแล้วก็ผมอาจบุญนาคนะครับจะเป็นผู้รับหน้าที่นะฮะดำเนินรายการทั้งสองฮะ คิดว่าหลายๆท่านน่าจะอยู่มาตั้งแต่ session เช้านะฮะกำลังระอุนะฮะร้อนขึ้นเรื่อยๆนะฮะผมก็อยากจะตีนะฮะสุมไฟนะฮะเป่าสุมขอนต่อในงานของทางด้านตัวการแปลด้วยก็แล้วกันนะฮะเริ่มจากแล้วกันนะฮะต่อยอดนะฮะดราม่าเมื่อสักครู่นี้นะฮะจากสายสำนักพิมพ์นะฮะแล้วก็จากเรื่องลิขสิทธิ์นะฮะอุ้ยมีความอยากรู้อยากเห็นมากมายนะครับเห็นที่ใบหน้าเมื่อกี้ได้ยินเสียงกระซิบกระซาบกันใหญ่นะฮะที่ไหนเหรอที่ไหนเหรอนะฮะ ที่คิดว่าทุกท่านได้ทราบไปเรียบร้อยแล้วนะครับก็ต่อยอดเลยแล้วกันนะครับก็ถามคำถามซึ่งตอนนี้ในวงนักแปลนะฮะ ทางสายผมแล้วกันด้วยความที่ผมเป็นทั้งบรรณาธิการแล้วก็เป็นทั้งนักแปลแล้วก็เป็นทั้งเจ้าของสำนักพิมพ์ทางสายผมเนี่ยเริ่มมีการติดต่อขอต่อยอดก่อนที่เราจะไปเข้าเรื่องเทคนิคเกี่ยวข้องกับการแปลนะฮะว่าเริ่มมีการติดต่อขอซื้อลิขสิทธิ์ ต้นฉบับแปลจากนักแปลจากสำนักพิมพ์ใหญ่แล้วเนี่ยฮะเพื่อที่จะเอามารีปรินท์แล้วก็บางที่ก็คือแบบเอ่อยังขายอยู่ที่สำนักพิมพ์เราอย่างเงี้ยยังขายอยู่แต่นักแปลบอกว่าเฮ้ยเขามาขอไปทำไงดีอะไรอย่างเงี้ยเริ่มมีไหมฮะ ยังไม่มีนะครับยังไม่มีนะฮะอาจารย์วรยาไม่มีนะทางฝ่ายฝั่งตะวันตกยังไม่มีนะฮะทางฝั่งตะวันออกรู้สึกมีมาแล้วนะครับขึ้นมาเราก็เลยสงสัยว่าเริ่มแบบเออมีกระแสอะไรหรือเปล่าในการเขาเรียกว่าปาดหน้าต้นฉบับนะฮะขึ้นมา
ในในแง่ลิขสิทธิ์นี่มันห้าปีแล้วก็ต้อง ผู้แปลก็มีสิทธิ์เอาไปไม่ใช่
ใช่ครับใช่ครับแต่ว่าอันนี้ยังไม่หมดห้าปีไงครับ
อ้าวถ้าหากยังไม่หมดห้าปีผู้แปลก็ยังไม่ควรจะเอาไป
ใช่ครับใช่ฮะ
เขาก็ควรจะเคารพเพราะว่าในแง่กฎหมายลิขสิทธิ์ถ้าพิมพ์แล้วห้าปีผู้แปลเอ่อ หมายความว่าสำนวนกลับมาเป็นของผู้แปลและถ้าเผื่อผู้แปลตกลงกับสำนักพิมพ์แรกไม่ได้หรือไม่เรียบร้อยหรือมีอะไรบางอย่างทำให้ไม่อยากแปลต่อไม่อยากพิมพ์ต่อ
อืม ใช่ครับ <laughs> เดี๋ยวคุยเรื่องนี้ทีหลังนะ <laughs> รออีกนิดนึงนะครับอาจารย์วรยานะฮะเรามีมี session ให้อาจารย์วรยานะครับ เอาเริ่มจากเบาๆก่อนแล้วกันนะครับพูดถึงว่าอ่ะพูดถึงความถนัดของแต่ละท่านก่อนละกันนะครับว่าในแต่ละภาษาเนี่ยโดยความชอบนะเนื่องจากเมื่อสักครู่ทางสำนักพิมพ์เขาก็ได้พูดของส่วนของสำนักพิมพ์ขึ้นมาแล้วว่าเนี่ยวิธีการเลือกนะฮะในการแปลก็คือว่าสำนักพิมพ์เลือกจากที่อย่าง Bookscape บอกว่าเลือกจากความชอบของสำนักพิมพ์นะฮะเลือกจากมุมมองของทางด้านเศรษฐกิจนะฮะแล้วก็เลือกจากมุมมองที่ว่าจะให้อะไรแก่สังคมบ้างทีนี้ทางถามทางนักแปลทั้งสามท่านบ้างดีกว่าฮะว่าเกณฑ์ในการตัดสินใจเลือกต้นฉบับในการแปลอย่างนี้ฮะมีเกณฑ์ในการเลือกอย่างไรคือเลือกไปเสนอเองหรือเลือกจากสำนักพิมพ์ส่งมาให้และที่ถ้าสำนักพิมพ์ส่งมาให้ติดต่อมาเนี่ยเลือกจากเกณฑ์อะไรว่าเราอยากแปลเรื่องนี้หรือว่ายอมแปลเรื่องนี้นะครับ
เปิดอยู่แล้วใช่ไหมคะ
เริ่มจากอาจารย์ปาโรมเลยนะครับ
ค่ะ ก็ชื่ออาจารย์กะโลนะคะ
ครับ
คือจะเป็นคนตอบคนแรก เพราะว่าตัวเองนี่คือว่าไม่ได้เป็นนักแปลโดยตรง แต่เพราะว่ารู้ภาษาที่ณขณะนั้นเมื่อประมาณ ยี่สิบ กว่าปีที่แล้วตอนจบจากโปรตุเกสใหม่ๆ ไม่มีคนรู้ การแปลของตัวเองก็คือสำนักพิมพ์ซื้อลิขสิทธิ์ มองหาผู้แปล แล้วก็เน้นผู้แปลที่แปลจากภาษาต้นฉบับ
ครับ
เพราะฉะนั้นงานทุกชิ้นที่แปลมาก็จะเริ่มจากการที่สำนักพิมพ์เนี่ยชอบ อย่างเช่นเปาโลโคเอลู
อืม
แปลสองสามสี่ห้า หรือสำนักพิมพ์นั้นมีวาระ เช่นเฉลิมฉลองเรื่องของแปลเพื่อบริจาคสำนักพิมพ์แกรมมี่เขาก็จะเป็นคนเลือกเซตวรรณกรรมมาแปล
มูมูลนิธิดำรงชัยธรรมใช่ไหมครับอ๋อก็ตอนนั้นผมก็รับผิดชอบอยู่พอดี
ใช่ค่ะซึ่งตอนนี้ปิดตัวไป หรืออย่างเช่นล่าสุดของสำนักพิมพ์แพรวเยาวชน
<laughs> ครับ
ก็คือเป็นการนำมาแปลใหม่เรื่องต้นส้มแสนรัก
อืม
คือตัวของดิฉันเองไม่ได้เป็นคนเลือกเลย แต่ว่ามาจากสำนักพิมพ์เลือก แล้วก็เน้นเรื่องของการแปลจากต้นฉบับ
ครับผม
อันนี้จะเป็นอย่างนี้ค่ะ
เพราะฉะนั้นก็อาจารย์บรมก็จะเลือกเอ่อก็จะยอมทุกอย่างที่เป็นภาษาโปรตุเกส
ใช่ยอม เพราะฉะนั้น <laughs> ก็จะคือเขาให้แปลอะไรเราก็แปลนะคะ
อือ
แสดงว่าชื่อเราขายได้อยู่
เออเออก็อันนี้คือเนื่องจากเป็นภาษาที่เป็น minor หน่อยนึงหาคนที่จะสามารถแปลได้ยากก็คือต้องยอมรับแปลหมดคือนอกจากวรรณกรรมแล้วอาจารย์ต้องแปลอย่างอื่นที่เป็นภาษาโปรตุเกสด้วยไหมฮะ
คือตอนคือดิฉันอยู่สถานทูตประมาณ ยี่สิบห้า ปี ก็จะแปลพวกสารคดีพวกอะไรเหล่านี้มาแล้ว
อืม
แต่มันก็เป็นคนประเภทคนละประเภทนะคะ
ครับ
พอเรามาแปลวรรณคดีเนี่ย คือเราต้องมีความรู้ด้านภาษาวรรณคดี ซึ่งมันไม่ใช่ภาษาในชีวิตประจำวัน มันไม่ใช่ภาษาของวิชาการ
ครับ
อันนี้ดิฉันรู้สึกว่าพอไปเรียนปริญญาเอกมา คือเมื่อก่อนเราแปลเราไม่ได้อิงทฤษฎีอะไร เราอิงเราใช้ common sense เราใช้เรื่องของการเคารพต้นฉบับ แต่พอเราเป็นนักวิชาการแล้วเราเรียนภาษาวรรณคดีมา เรารู้แล้วว่าไม่ใช่ทุกคนที่จะแปลวรรณกรรมได้ดี
อือฮึ
อาจารย์ของเรา <laughs> คืออาจารย์วรยาซึ่งเราก็อ่านงานของท่านมาตลอดค่ะ
เดี๋ยวอาจารย์วรยาขอตอบเป็นท่านสุดท้ายนะฮะอาจารย์อาจารย์อาจารย์ขอมาแล้วตั้งแต่ต้นนะฮะก็ให้ทุกท่านตอบนะฮะเริ่มจากอาจารย์ภาสุรีตอบนะอาจารย์
ค่ะ คือเริ่มงานแปลจริงๆตอนเป็นนิสิตแล้วจบนะคะ ก็คือคิดว่าคนที่ตัดสายสะดือคืออาจารย์วัลยา <laughs> เพราะว่าในตอนนั้นก็คือเอ่อคนที่มาชวนแปลคืออาจารย์รัศมีกฤษณามิตรซึ่งสอนสเปนมา แล้วอาจารย์ก็จะทำโปรเจกต์เกี่ยวกับแปลวรรณวรรณกรรมเยาวชน แล้วก็แล้วก็เอาเงินทั้งหมดที่ได้อะค่ะไปทำในโครงการของอาจารย์ที่จะไปช่วยเด็กๆตามชนบท เพราะฉะนั้นตอนนั้นอาจารย์วัลยารับหน้าที่เป็นเป็นบรรณาธิการให้นั่นคือเราเริ่มตั้งแต่เรายังไม่รู้ว่าเราชอบอะไร
ครับ
อาจารย์ก็ชวนแปลงานวรรณกรรมเยาวชนนะคะ แต่ว่าเอ่อเริ่มจริงจังอ่ะตอนที่มาเป็นอาจารย์แล้วค่ะ เพราะฉะนั้นแล้วสายที่เราเรียนมาคือวรรณกรรมลาตินอเมริกา ซึ่งเมื่อ ยี่สิบ ปีที่แล้วอ่ะมันยังไม่มีการแปลตรงจากภาษาสเปนสักเท่าไหร่ เพราะฉะนั้นเวลาที่ทำมันค่อนข้างผูกกับความเป็นเป็นอาจารย์ของเราที่เราคิดว่าเอ่อเราเรียนด้านนี้มาแล้วเราคิดว่าเราควรจะมีหน้าที่ถ่ายทอดให้มันถูกต้องให้สังคมไทยรู้จักงานวรรณกรรมเหล่านั้นค่ะ แล้วก็งานที่เลือกเอ่อจริงๆ อันนี้จะตรงข้ามกับอาจารย์ประโลมเลยค่ะ คือเลือกอันที่เราประทับใจแล้วเราอยากแปลค่ะ
อืม
แล้วก็ส่วนใหญ่เนี่ยมันจะเป็นลักษณะของการที่เอ่อมีวาระอะไรบางอย่างเกี่ยวกับประเทศต่างๆเช่น
ครับ
เล่มแรกที่แปลก็คือเนรูดาครบรอบ หนึ่งร้อย ปี ชาตกาลเนี่ยค่ะ ก็เริ่มแปลกวีนิพนธ์แห่งรัก ยี่สิบ บทนะบทเพลงความสิ้นหวังบท มาเรื่อยๆเลยค่ะ จนถึงเล่มสุดท้ายที่ที่เพิ่งแปลออกไปประมาณเดือนพฤษภาค่ะ อันนั้นเป็นตำนานมายาโบราณ ก็คืออันนี้เป็นการเอ่อทำร่วมกันกับสถานทูตกัวเตมาลาฉลองความสัมพันธ์ครบ หกสิบห้า ปี
ครับ
ค่ะ เพราะฉะนั้น